นี่เป็นหนังที่ฉายจากฟิล์มหนัง สิบหก มม.นะครับ เป็นการฉายจากฟิล์มจริงๆที่เหลือเรียกว่าฉายแบบเอาฟิล์มใส่เครื่องฉายนะครับแล้วก็ฉายบันทึกเป็นวิดีโอนะครับเป็นไฟล์ เอ วี ไอ นะครับยังไม่ใช่ไฟล์ เอช ดี นะครับเป็นวิดีโอในระบบเก่านะครับ ฟิล์มชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องนะครับเป็นหนังเศษซึ่งยังไม่ทราบชื่อเรื่องเลยนะครับเป็นฟิล์มของครูชาวลาวันที่อยู่อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับฟิล์มก็เต้นๆนะครับในฉากนี้ซ้ายสุดก็จะเป็นคุณกันซีนะครับกันซีนักขประภานะครับ แล้วก็คุณมนัสบุญเกียรตินะครับอยู่ขวานะครับส่วนผู้ชายอีก คนหนึ่งที่มากับคุณมนัสน่าจะแสดงเป็นลูกนะครับ ก็ ไม่ทราบชื่อนะครับผู้ชายอีกคนหนึ่ง เศษชุดนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้แหละครับเปิดฉากมาอยู่ที่ วัดพระแก้วนะครับที่ สนามหลวงแล้วก็ตัดเข้ามาในบ้านนะครับ ออกเป็น หม่อมแม่เสียงอย่างนั้นนะอย่างนั้นต้องออกไปงั้นนะครับ ก็ไม่ทราบชื่อเรื่องนะครับว่าเป็นหนังเรื่องอะไรนะครับ ดูคุณกันซีนะครับ เป็นหนังสิบหก มม.นะครับไม่มีเสียงนะครับในยุคนั้นนะครับ ก็เป็นฟิล์มที่เหลือเศษๆมานะครับมาต่อรวมกันอยู่ในม้วนเดียวนะครับที่ผมพยายามแยกออกมานะครับถ้าเรื่องไหนรู้ชื่อเรื่องก็จะบอกชื่อเรื่องนะครับ ชุดนี้ไม่รู้ชื่อเรื่องก็จะบอกว่าไม่ทราบชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็ต่ออีกชุดหนึ่งนะครับคุณจุ๋มจิ๋มสอนทองนะครับคนนี้นะครับต่อยเสร็จแล้วเอาจักรยานไปไหนไม่ทราบนะครับ คนที่เดินอยู่ข้างหลังนั่น ต่อยใครนะครับ ยังดูไม่ออกนะครับ ตัวประกอบล่ะครับ อ๋อตัวประกอบทั้งหมดล่ะครับและที่เข้ามาผู้หญิงก็ไม่ทราบชื่อนะครับ ไม่ทราบแบบนี้แหละครับเลยหาที่มาที่ไป ของหนังไม่ได้นะครับก็เป็นเศษอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เหลือมานะครับ แล้วมาดูเศษอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สามครับ ถอยหลังมาจะเป็นลุงโกร่งกางเกงแดงนะครับ คนที่ ตีแล้วล้มลงไป อ๋อคุณดาวน้อยดวงใหญ่วิ่งมาชนอีกครับโอ้โอยให้ชน สิบหก มม.สมัยก่อนต้องภาคสดๆนะครับอ้าวมีเทคเดิมนะครับอ๋อเป็น เป็นเอาเทคครับแบบนี้ครับ ล้มนะครับผมก็ฉายไปตามฟิล์มนะครับต่อสลับข้างไป สลับข้างมาคุณโฉมฉายฉัตรวิไลครับ ที่คุณดาวน้อยดวงใหญ่ไปนั่งทับนั่นแหละครับล้มไปทับ จริงๆลุกบุคลิกแบบนี้ของลุงโกร่งนะครับถ้าเคยดูมาก็จะจำได้นะครับว่าเป็นหนังเรื่องอะไรนะครับเพียงว่าตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็น หนังเรื่องอะไรนะครับคุณโฉมฉายฉัตรวิไลก็เอาไม้ตีนะครับ ไม้ตี ไม่ใช่ไม้ตีไม่โทนะครับเอาไม้เอาไม้ตีนะครับ นี่ครับคุณโฉมฉายนะครับ นี่ในยุคหนังสิบหก มม.นะครับ น่าจะประมาณปีสองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสองนะครับถ้าแบบนี้นะครับ ดูลุงโกรงนะครับดาวน้อยดวงใหญ่ นี่เป็นเศษอีกนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มฟิล์มของครูเชานะครับซึ่ง พวกเรายืมฟิล์มมาทำเป็นไฟล์ตอนนั้นเป็นไฟล์ เอ วี ไอ นะครับเป็นวิดีโอธรรมดานั่นแหละครับ แต่ปัจจุบันนะครับถ้าได้ฟิล์มมาทำก็จะเป็นไฟล์ เอช ดี ก็จะชัดขึ้นกว่านี้นะครับ คุณโฉมฉายนะครับ ก็จะเป็นคุณชมชายฉัตรวิไลที่ ดูค่อนข้างสาวนะครับ เป็นไปตามอายุฟิล์มนะครับจริงๆถ้าเป็นฟิล์มที่ ยี่ห้อดีกว่านี้แล้วเป็นสีธรรมชาตินะครับ หน้าคุณโฉมฉายนี่จะสวยกว่านี้เยอะนะครับ ฟิล์มหนังมีส่วนนะครับพระเอกนางเอกดาราจะหล่อหรือไม่หล่อนี่ ถ้าฟิล์มถ่ายออกมาแล้ว ตอนแรกก็สวยแหละครับแต่พอนานๆสีซีดจางแบบนี้นะครับก็จะดูเหมือนกับไม่สวยนะครับแต่จริงๆต้นฉบับฟิล์มจริงๆจะสวยกว่านี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นการรวมหนัง สิบหก มม.นะครับที่ ฉายจากฟิล์มนะครับไม่ได้ตัดแต่งนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับฉาย ฟิล์มมายังไงก็ฉายอย่างนั้นนะครับบางทีท่านอาจจะเห็นรอยต่อของฟิล์มนะครับเวลาเปลี่ยนฉากเปลี่ยนเฟรมนะครับมันจะมีเส้นดำๆอยู่แป๊บๆนะครับ ถ้าเป็นหนังที่ผมจะต้องพากย์เสียงนะผมจะต้องปิดแผ่นเทปแบบนี้ก็ต้องเอาออกนะครับถ้าเป็น หนังที่เราจะต้องพากย์นะครับ มาถึงเรื่องที่สี่ครับ ในฉากนี้จะเป็นคุณเมืองเรืองปัทมินนะครับอยู่ขวานะครับผู้หญิง ทรงคล้ายๆคุณ แก่นใจมีนักนิดนะครับ รอยต่อของฟิล์มก็ยังอยู่เยอะนะครับเปลี่ยนเป็นน่าจะเหมือนเรื่องอื่นนะครับ คุณรุตรณภพนะครับคุณกิ่งดาวดารณีนะครับคุณ มาลีเวชประเสริฐนะครับนี่คุณวงนะครับ คุณกิ่งดาวก็เข้ามาหาคุณวงนะครับ หนังเศษสมัยก่อนก็คือเวลาฉายฉายแล้วมันขาดนะครับเขาก็ตัดออกนะครับแต่เขาไม่อยากทิ้งนะครับ เขาก็ต่อรวมกันไว้เป็นม้วนๆนะครับบางทีได้ม้วนหนึ่งก็สี่สิบนาทีนะครับก็เอามาฉายคั่นเวลานะครับเวลาลองเครื่องฉายนะครับ สมมติว่าเราไปฉายหนังขยาหรือไปฉายหนังกลางแปลงเนี่ยตอนลองเครื่องเราก็เอาฟิล์มพวกนี้มาลองแสงลองอะไรนะครับเรียกคนดูนะครับบางทีก็เอาไว้หัดพากย์นะครับ สมัยแต่ก่อนเห็นฉากแบบนี้บางทีผมก็หัดพากย์เล่นๆนะครับ แต่พอหลังจากที่ พวกเราเริ่ม พากย์หนังกัน ทีมใบหวานนะครับบางทีเราก็ขี้เกียจจะพากย์เล่นนะครับ ทำไมแต่ก่อนชอบพากย์เล่นตอนนี้มันไม่ค่อยอยากพากย์แล้วครับมีหนังตกสต็อกไม่ได้พากย์อีกหลายเรื่องนะครับเพราะว่า บางทีเรายังหาที่ฉายยังไม่ได้เราก็ไม่มีแรงจะพากย์นะครับ เพราะว่าคนสมัยนี้ไม่ดูหนังเก่านะครับแล้วก็ เอามาฉายในช่อง YouTube แบบนี้คนก็ยังดูน้อยนะครับคลิปแบบนี้ยิ่งแทบจะไม่มีคนคลิกดูเลยนะครับแต่ว่า ในเมื่อเราได้ฟิล์มมามันต้องทำเก็บไว้นะครับผู้ชาย สายสุดนี่ไม่รู้ครับหลังสุดจะเป็นคนที่สองจะเป็นคุณชนะศรีอุบลนะครับแล้วก็คุณ ทองหะวงรักไทยนะครับผู้หญิงคนนี้คุณคุณเหมือนเป็นนางเอกนะครับเหมือนคุณรสลินอะไรอย่างนี้แหละครับ ฟิล์มก็มีร่องรอยความเสียหายนะครับก็เต้นๆนะครับ ถ้าเป็นแฟนหนังคุณชนะนี่บางทีเขาค้นข้อมูลแป๊บเดียวนะครับเขาเห็นดารานะครับเห็น ผู้หญิงเขาก็ท่านนี้เขาก็เดาได้นะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็เป็นฉากคุยกันนะครับถ่ายในโรงถ่ายนะครับแบบนี้ครับ หนัง สิบหก มม.สมัยก่อนนั้นไม่มีเสียงนะครับนักพากย์จะต้องพากย์เสียงนะครับ ทรงหน้าคล้ายคุณ รสลิน วิลาวัลย์นะครับคล้ายกันนะครับ แล้วก็ ขวาสุดเป็นตัวประกอบนะครับ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่นะครับว่า นามสกุลมีคุณสุดนะครับน่าจะเป็นซ้ายสุดนะครับ ตระกูลมีคุณสุดนั่นแหละครับ ก็ฉายไปตามฉากนะครับท่านที่เข้ามาดูแล้วบางที ไม่ได้เปิดเสียงนะครับก็ ผมเห็นนะครับบางทีท่านดูกับโทรศัพท์มือถือท่านก็กลัวเสียงจะดัง ท่านก็ดูแต่ภาพนะครับแล้วถ้าภาพแช่อยู่นานๆแบบนี้แหละครับในฉากเดิมๆเนี่ยท่านก็จะ เปลี่ยนช่องนะครับไม่ดูนะครับบางทีเราลงไว้สิบนาทียี่สิบนาที ท่านดูไม่ฟังเสียงท่านก็จะเบื่อนะครับ คุณชนะศรีอุบลนะครับพระเอกเก่าเลยนะครับ ก็เป็น คลิปสั้นๆหนังเศษๆนะครับในเรื่องที่สี่นะครับยังมีอีกหลายชุดนะครับที่เป็นหนังเศษนะครับบางที ถ้าระบุชื่อได้ผมก็จะระบุชื่อนะครับถ้าระบุไม่ได้ผมจะเขียนว่าเป็นหนังเศษ สี่ห้าเรื่องท่านก็สังเกตดูนะครับรูปหน้าปกจะเปลี่ยนนะครับ โฆษณาเป๊ปซี่ด้านหลังสวยนะครับ ไปแล้วครับ ผมจะพยายามจะดูตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามานะครับว่าจะรู้จักกันหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ กระโดดมาที่คุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมครับ คุณชนะศรีวนรับโทรศัพท์ เห็นแค่เก้าอี้หวายห้องรับแขก เห็นแค่โทรศัพท์ นะครับเห็นโทรศัพท์เห็นเฟอร์นิเจอร์นะครับกับหนังไทยเก่าๆซึ่งสมัยก่อนเขาจัดเฟอร์นิเจอร์เขาก็จัดให้มันทันสมัยที่สุดของหนังในยุคนั้นแหละครับแต่ว่า สี่สิบห้าสิบ ปีก็เลยกลายเป็นของที่คนอยากดูนะครับ ก็ฟิล์มหนังก็เก็บอดีตไว้ให้เราได้ดูอย่างนี้แหละครับดาราหลายท่านที่ท่านเห็นในจอนี้ก็ คุณชนะก็ไปแล้วนะครับคุณลุงสุคนคิ้วเหลืองก็ไปแล้วแต่ผู้หญิงท่านนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ บางทีหาชื่อเรื่องให้ยากจริงๆนะครับ หนังไทยสมัยก่อนนั้น ปีหนึ่งสร้างออกฉาย สี่สิบห้าสิบ เรื่องนะครับบางปีเป็นร้อยเรื่องเลยนะครับ ก็สูญพันธุ์ไปเยอะนะครับ หนังไหนที่มีเศษฟิล์มออกมาลักษณะนี้นะครับก็ กึ่งๆที่ต้องเรียกว่าจะสูญพันธุ์แล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีฟิล์มส่วนอื่นนะครับดูคุณชนะใส่แว่นดำหล่อนะครับ รถก็สวยนะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมถ่ายกันแถวแถววังละโวนะครับวังละโวก็อยู่ ถนนเพชรบุรีดูผู้หญิงคนนี้คุ้นจริงๆนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะครับ ดาราบางท่านนั้น ไม่ได้ยืนระยะเวลามาจนถึงหนังสามสิบห้ามมนะครับก็ทำให้เราหลงลืมนะครับ บางท่านเล่นมาอย่างป้าหอมนี่เล่นตั้งแต่เป็นสาวนะครับคุณสมจิตเล่นตั้งแต่เป็นนางเอก จนมาถึงยุคเป็นแม่ในยุครุ่นหลังๆนะครับก็เลยทำให้คนจำได้นะครับ ถ้าใครเล่น แค่ช่วงต้นๆ สามสิบห้า มม.ไม่ได้เล่นนี่ก็จะเรียกว่าถูกลืมเลยนะครับ ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับสี่เรื่องสั้นๆนะครับที่ยังไม่ทราบชื่อเรื่องครับ